ป๋อณัฐวุฒิร่ายยาวถูกมองหิวแสงลือ เอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็งมาสองปีแล้ว หลังจากที่ตั้งใจทำคลิปวิดีโอเพื่ออยากแชร์ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นมะเร็งปอดทำให้ต้องเข้ารับการรักษาในทันทีที่ตรวจพบโดยมีสามีสุดที่รักป๋อณัฐวุฒิและลูกๆให้กำลังอยู่ไม่หายไปไหน แต่กลับมีกระแสดราม่าต่างๆเข้ามาซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องข่าวลือที่บอกทำนองว่าเอ๋พรทิพย์เป็นมะเร็งมานานสองปีแล้วทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้หรือว่าหิวแสง ล่าสุดป๋อณัฐวุฒิได้ถือโอกาสร่ายยาวเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขอชี้แจงเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ข่าวที่บอกว่าเป็นมะเร็งมาสองปีไม่เป็นความจริงครับ เอได้รับการผ่าตัดเอาก้อนขนาดหนึ่งเซนติเมตรออกจากปอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พค ที่ผ่านมาครับก้อนเนื้อถูกส่งเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นมะเร็งครับ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พค เราแทบจะนอนไม่หลับกันเลยช็อกแต่ก็มีหลายเรื่องที่ต้องจัดการทั้งเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องการแจ้งข่าวกับคนใกล้ชิดแต่ทุกอย่างสับสนไปหมดหวาดกลัวเศร้าเสียใจเราสู้ด้วยกันมาสองคนจริงๆเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้สังคมตื่นรู้เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ทุกท่านได้ระวังและตรวจสุขภาพบ้างจะได้ไม่ต้องเจอแบบเราแต่คิดว่าการเล่าผ่าน ไอ จี หรือ TikTok มันสั้นเกินไปที่จะเล่าเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ได้ครอบคลุมทั้งหมดเราจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวลงใน YouTube ช่องของเราเอง เรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนหันมาสนใจสุขภาพของตนเองเพราะอาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งให้เราเป็นมะเร็งปอดได้ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยเป็นมะเร็งปอดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพราะเอต้องผ่าตัดต้องพักฟื้นและยังเจ็บแผลที่สำคัญสภาพจิตใจของเราทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะเล่าและตอบคำถามมากมายความรู้สึกและจิตใจของเอเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พค เอก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านสภาพจิตใจดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้เอยังพักฟื้นอยู่ที่บ้านด้วยจิตใจที่ยังเป็นคนป่วยอยู่นะครับในวันที่ สิบสี่ มิยอ ก็จะต้องไปสแกนทั้งตัวเพื่อดูให้แน่ใจว่ามีอะไรผิดปกติอีกหรือเปล่าครอบครัวเรายังต้องอยู่กับสิ่งนี้อีกห้าปีนะครับ ผมเอและลูกๆก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปและหวังใจว่าคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านไปตรวจสุขภาพหรืออย่างน้อยไปตรวจปอดดูบ้างนะครับว่าอยู่ในสภาพที่ดีขนาดไหน ย้ำนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องยุคใหม่ที่ต้องให้ความสำคัญมากๆจริงๆนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่ต้องมาเจอแบบเรา กราบขอบพระคุณมากครับ